สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ A math Pro แล้วก็มาถึง อี พี ที่เราจะมาทำโจทย์ของสมการกำลังสี่กันค่ะ เรามาดูข้อแรกกันเลย จงหารากของสมการ x กำลังสี่ลบ x กำลังสองลบ แปด x ลบ สิบหก เท่ากับศูนย์ใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปแรก อี พี แรกนะคะ ย้อนกลับไปดู อี พี แรกก่อนจะเป็นสมการกำลังสี่และสูตรของเฟอร์ราดีค่ะ แต่ว่า อี พี นี้นะคะเราก็จะมาดูโจทย์กันแล้วค่ะ สามารถไปย้อนกลับไปดู อี พี ก่อนหน้านี้ได้ ส่วนใครที่จะลุยโจทย์มาลุยเลยค่ะ เราก็จะได้วิธีทำของเราว่าจาก x กำลังสี่ของเราจะเท่ากับ x กำลังสองค่ะ บวก แปด x บวก สิบหก บวกทั้งสองข้างของสมการ หรือว่าใครๆที่เรียกว่าย้ายข้างนั่นเอง เมื่อย้ายเสร็จแล้ว เรามาดูเราทำอะไรต่อ เราจะได้ x กำลังสองค่ะ ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้จัดรูปค่ะ มันก็จะได้ x บวกสี่ทั้งหมดกำลังสองค่ะ ตามทันนะคะ เป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองค่ะ เท่ากับหน้าบวกหลัง ทั้งหมดกำลังสอง ตามทันนะ อืม ทีนี้ไปกันต่อค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะได้ว่าดังนั้น x กำลังสองของเราก็จะเท่ากับบวกลบของ x บวกสี่ค่ะ อ่า ทีนี้จากสมการ เราก็จะแยกได้ออกมาเป็นสองสมการนะคะ เป็น x กำลังสองสักครู่ค่ะ อ่ะ เราก็จะได้ x กำลังสอง จากบวกย้ายมาเป็นลบ จากลบย้ายมาเป็นบวก บวกก่อนนะคะ ลบ x ลบสี่ค่ะ ใส่วงเล็บให้มันนิดนึง ย้ายไปเนาะ จากบวกกลายเป็นลบ กลายเป็นลบ x ลบสี่ค่ะ เท่ากับศูนย์ ก็จะได้ว่า x ของเราเท่ากับลบ b ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งเลย บวกลบ square root b กำลังสอง b ของเราก็คือลบหนึ่งกำลังสองก็กลายเป็นหนึ่งค่ะ ลบ สี่ เอ ซี ลบ สี่ เอ ซี ลบ สี่ a คือหนึ่ง c คือลบสี่ก็กลายเป็นบวกสิบหก ส่วน สอง เอ ก็คือสองค่ะ เท่ากับหนึ่งบวกลบหนึ่งส่วนสองบวกลบ square root สิบเจ็ดส่วนสองค่ะ แล้วก็จากอีกสมการหนึ่ง x กำลังสองบวก x บวกสี่นะคะ จากยกจากลบย้ายมาบวก เท่ากับศูนย์ ได้ว่า x เท่ากับหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ ลบหนึ่งบวกลบก็คือลบ b บวกลบ square root b กำลังสอง หนึ่ง บวกหรือลบเรามาดูกัน ลบ สี่ เอ ซี ลบ สี่ เอ คือหนึ่ง c คือสี่ กลายเป็น ลบสิบหกค่ะ ส่วนสองเท่ากับลบหนึ่งส่วนสองลบเศษหนึ่งส่วนสองบวกลบกับ บวกลบกับอะไรคะ ลบสิบลบรูทรูทของลบสิบห้าใช่ไหม เราก็จะได้เป็น รูท สิบห้า i ส่วนสองนั่นเอง สรุป รากทั้งสี่ของสมการ คือ เศษหนึ่งส่วนสองบวกกับ square root สิบเจ็ดส่วนสองเศษหนึ่งส่วนสองลบกับ square root สิบเจ็ดส่วนสองลบเศษหนึ่งส่วนสองบวกกับ square root สิบห้าส่วนสอง i แล้วก็ลบหนึ่งลบลบเศษหนึ่งส่วนสองกับลบ square root สิบห้าส่วนสอง i นั่นเองค่ะสำหรับข้อนี้เราได้คำตอบมาแล้วนะ เห็นไหมพอใช้วิธีของเฟอร์รารีก็จะไม่ยากอีกเลย หรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าเฟอร์รารีก็ได้ มันก็จะไม่ยากเหมือนกันค่ะ ข้อที่หนึ่งเสร็จแล้วไฮไลท์ไว้นิดนึงไปดูข้อถัดไปค่ะข้อถัดไปจงหารากของสมการ x กำลังสี่ลบ สอง x กำลังสามลบ ห้า x กำลังสองบวก สิบ x ลบสามทำคล้ายๆแบบเดิม วิธีทำเราก็ว่าจากข้างบนเนี่ยเราก็จะได้ x กำลังสี่ลบ สอง x กำลังสามเท่ากับ ห้า x กำลังสองลบ สิบ x บวกสามย้ายข้างหรือว่าบวกทั้งสองข้างนั่นเอง ทีนี้เราจะได้เป็นสมการที่หนึ่งเราจะบวกทั้งสองข้างด้วย x กำลังสองพอเราบวกสองข้างด้วยกำลังสองเราจะจัดรูปได้ว่าฝั่งนี้ของเราก็จะได้เป็น x กำลังสองลบ x ทั้งหมดกำลังสองอยู่ในรูปของ อยู่ในรูปเราก็จะจัดรูปได้เลย ว่ามันอยู่ในรูปของรูปนี้เลยนะคะ จากรูปนี้อ่าเขียนเขียนว่าบวก x กำลังสองอืมข้างอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้เป็น อีกฝั่งหนึ่ง จาก ห้า x ก็จะกลายเป็น หก x กำลังสอง ลบ สิบ x บวก สาม ถูกไหม ถูก เป็นสมการที่สอง หลังจากนั้นเราจะทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์อีก ทำให้ฝั่งซ้ายของเราเป็นกำลังสองสมบูรณ์อีก โดยการบวกด้วย y x กำลังสองลบ x ตามสูตรของ Ferrari เลยนะ เข้าไปดูได้ เราจะได้ว่าสองลบ x บวก y ส่วนสองทั้งหมดกำลังสอง จัดในรูปของกำลังสองสมบูรณ์เหมือนเดิม เมื่อเราได้แล้ว เราจะมากระจายกันค่ะ ฝั่งนี้ได้เท่านี้ อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะได้ หก x กำลังสองลบ สิบ x บวก สาม บวกกับ y x กำลังสอง ครูกระจายเลยนะ บวก y x บวก y กำลังสองส่วนสี่ บวกสองข้าง ข้างนี้วางไว้เหมือนเดิม ข้างนี้เรามาจัดรูปกันหน่อย ดึงค่ะ x กำลังสองกับ x กำลังสอง ก็จะได้เป็น หก บวก y x กำลังสอง ดึงออกมา ลบกับ y บวก สิบ x บวกกับ y ส่วนสี่ ทั้งหมด y ส่วนสี่ y กำลังสองส่วนสี่ บวกกับ สาม อืม มันก็จะอยู่ใน อยู่ในดีกรีของคุ้นๆไหม x กำลังสอง แล้วก็มีที่สองที่ x ทีนี้เราพอเราเห็นแบบนี้แล้วเราจะทำยังไงกันต่อ พอเราเห็นแบบนี้แล้วเราจะไปพิจารณาในสูตรของในในสูตรของลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ นี้เราจะไปพิจารณาในส่วนของ discriminant อ่า ต้องการหาค่า y ที่ทำให้ b ลบ b สิบ ทั้งหมดกำลังสองลบสี่ หกบวก y y ส่วนสอง สี่บวกสาม ตามทันไหมเอ่ย นี่ก็คือ a อันนี้คือ b อันนี้คือ c อันนี้ก็ b กำลังสองลบ สี่ a c ตามทันนะคะใน discriminant อืม ทีนี้มาเรามาเริ่มกัน ว่าเราจะจัดรูปให้อยู่ในรูปไหนได้บ้าง เราก็จะได้ y กำลังสองลบ ยี่สิบ y หน้ากำลังสอง อ่า เท่ากับศูนย์ด้วย หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง ลบกับ อ่า เอาเป็น ครูวาง ในรูปนี้ สี่ คูณกับ หก บวก สี่ วาย คูณกับ y กำลังสองส่วนสี่บวกสาม เท่ากับศูนย์ มันก็จะได้ y กำลังสองบวก ยี่สิบ y บวก หนึ่งร้อย ตัดกันได้ กระจายกำลังเข้าไปก็จะได้ หก y กำลังสอง ใส่วงเล็บก่อน ลบ บวกก่อน บวก เจ็ดสิบสอง บวก y กำลังสอง บวก สิบสอง y นั่นเอง ศูนย์ กระจายลบเข้าไป y กำลังสอง บวก ยี่สิบ y บวก หนึ่งร้อย ลบ หก y กำลังสอง ลบ เจ็ดสิบสอง ลบ y กำลังสอง ลบ สิบสอง y เท่ากับศูนย์ อ่า ทีนี้เรารวมกันตัวนี้กับตัวนี้กลายเป็น ลบ ห้า y กำลังสอง เดี๋ยวนะ อ๋อ ตัวนี้ไม่ใช่กำลังสอง ตัวนี้จะต้องเป็นกำลังสาม ลบ ห้า y กำลังสอง ลบ y กำลังสาม อะไรอีก ตัวนี้กับตัวนี้กลายเป็น บวก แปด y มีอีก หนึ่งร้อย กับลบ เจ็ดสิบสอง ได้เป็น บวก ยี่สิบแปด เท่ากับศูนย์ ครูคูณด้วยลบทั้งสมการ ก็จะได้เป็น ห้า y กำลังสอง บวก y กำลังสอง ลบ แปด y ลบ ยี่สิบแปด เท่ากับศูนย์ ทีนี้ก็จะได้ gy y กำลัง เอาตรงนี้กำลังสาม y กำลังสาม บวก ห้า y กำลังสอง ลบ แปด y ลบ ยี่สิบแปด เท่ากับศูนย์ หาราก ครูให้อันนี้เป็นสมการที่สี่ ใช่ไหม อ่า ลืมสมการที่สาม ให้อันนี้เป็นสมการที่สาม นี่เป็นสมการที่สี่ หารากของสมการที่สี่ โดยการเราก็จะเอาตัวประกอบของ ยี่สิบแปด มาหาในการทำตัวประกอบของ ยี่สิบแปด มีหลายตัวเลย เอาลองลองดูกันค่ะ แล้วก็ใครกดหยุดก่อนนะคะ แล้วก็ลองดูว่าแทนค่าตัวไหนบ้าง แล้วทำให้สมการนี้เป็นจริง อ่ะแต่ใครที่ยังไม่คิดกดหยุดก่อน แล้วลองคิดก่อน แต่ใครที่คิดแล้ว ครูก็จะเฉลยเลยค่ะ โดยการทดลอง ได้ g ของครูได้ลบสองนะคะ เท่ากับศูนย์ค่ะ แล้วก็จะแทน ในสมการที่สามด้วยลบสองนั่นเอง แทนในสมการที่สามด้วยลบสองมันก็จะได้ สมการที่สามตัวนี้แทนด้วยลบสองก็กลายเป็น x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ แทนด้วยกำลังสองไอ้แทนด้วยลบสองตรงนี้เป็นสี่นะ สี่ x กำลังสองลบ แปด x ไหม บวกกับสี่ สี่ x กำลังสองลบ แปด x บวกสี่ทีนี้เราก็จะจัดรูปลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองครูก็จะดึงสี่ออกมาก่อน ก็จะได้เป็น สี่ x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งตรงนี้ตามทันนะ ครูแค่ดึงสี่ออกมา ใครที่ไม่ทันก็ลองกระจายกลับเข้าไปดูว่ามันได้ตัวเท่าเดิมไหม ทีนี้เราไปต่อ เราก็จะเข้าไปทีละขั้นทีละตอน มันก็คือสี่ก็คือสองกำลังสองกับ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองนั่นเอง แสดงว่า x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งจะเท่ากับบวกลบสอง x ลบหนึ่งนั่นเอง อ่ะ เรามาถึงขั้นนี้แล้ว เราไปกันต่อ เมื่อเราถึงนี่แล้ว เราก็จะได้ว่า จากสมการ x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งเท่ากับสอง x ลบหนึ่งก็จะได้เป็น x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งเท่ากับสอง x ลบหนึ่ง จะกลายเป็น x กำลังสอง ย้ายไปเป็นลบ สามเอ็กซ์ บวก หนึ่ง บวกไม่ตรงนี้ต้องเป็น สอง ใช่ไหม ย้ายไปเป็นบวก หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ x ของเราเนี่ยก็จะได้เท่ากับลบ b คือ สาม บวกลบ square root b กำลังสองคือ เก้า ลบ สี่ เอ ซี สี่ เอ ซี a คือ หนึ่ง c ก็คือ หนึ่ง ลบด้วย สี่ นั่นเอง ส่วนด้วย สองเอ ก็จะได้ สาม ส่วน สอง บวกลบ square root ห้า ส่วน สอง นั่นเอง อ่า และจากสมการ x กำลังสองลบ x ลบหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ ของเราเมื่อกี้มีบวกกับลบเนาะ กลายเป็นลบ สอง x ลบ หนึ่ง x กำลังสองลบ x ลบ หนึ่ง เท่ากับลบ สองเอ็กซ์ บวก สอง ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก x ลบ สาม เท่ากับ ศูนย์ จับเข้าเหมือนเดิม x เท่ากับลบ หนึ่ง บวกลบ square root หนึ่ง ลบ สี่ เอ ซี a คือ หนึ่ง c คือลบ สาม ก็กลายเป็นลบ สิบสอง ก็เจอกับลบกลายเป็นบวก สิบสอง ส่วนด้วย สอง อืม เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสองบวกลบ square root สิบสาม ส่วนด้วย สอง อืม ทีนี้เราจะมาสรุปกัน สรุปรากทั้งสี่ของสมการ คือ รากทั้งสี่ของสมการเราคืออะไรบ้าง นี่เลย เศษสามส่วนสองบวก square root ห้าส่วนสองเศษสามส่วนสองลบ square root ห้าส่วนสองลบเศษหนึ่งส่วนสองบวก square root สิบสามส่วนสองลบเศษหนึ่งส่วนสองลบ square root สิบสามส่วนสองอ่ะค่ะสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ A math Pro นะคะ ก็มีการแสดงตัวอย่างของสูตรของ Ferrari ไว้ที่นี่ ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่ง อย่าลืมย้อนไปดู อี พี หนึ่ง ส่วนใครที่ดูแล้วมาเริ่มตะลุยโจทย์กันเลยสำหรับวันนี้ A math Pro ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ